สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ผมจะพามา ดู รีวิวในแอป ShopSpot นะครับ ShopSpot เรียกว่าเป็น Social Shopping นะครับ เป็นการช้อปปิ้งในโลกโซเชียลออนไลน์แบบใหม่ที่แบบ มันเจ๋งอ่ะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคย เล่นหรือว่าใช้งานแอปพลิเคชันนี้มาก่อนนะครับ ผมเคยรีวิวตัว ShopSpot ไปแล้วก่อนหน้านู้นตั้งแต่สมัยเขาออกเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ขึ้นมานะครับแล้วผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีการอัปเดตหลายๆเวอร์ชันขึ้นมาแล้วพบว่า ShopSpot เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับ พัฒนาแอปพลิเคชันจนตอนนี้โด่งดังเนี่ยออกนอกประเทศแล้วนะครับผมออกไปทั่วโลกเลยนะครับ ที่ App Store เองก็ ติดชาร์ตขึ้นไปแล้วกันเป็นแอปแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องการช้อปปิ้งนะครับจุดเด่นของเขาคืออะไรจุดเด่นของ ShopSpot อย่างแรกคือเป็นไอเดียในการที่แบบโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขายสินค้า ลดความยุ่งยากในการโพสต์ขายสินค้า เพียงเรามีสินค้าใช่ไหมหนึ่งชิ้น แล้วก็ใช้ ShopSpot เนี่ย ในการที่จะ เพิ่มสินค้านะครับ sell item แล้วก็เราก็ถ่ายสินค้าออกมา ถ่ายสินค้าหนึ่งสินค้ามาปุ๊บแล้วเราก็ใส่ราคานะครับว่าใส่ราคาเท่าไหร่ จะอยู่ในหมวดไหน แล้วก็ใส่รายละเอียด แค่นั้นก็คือโพสต์จบเลย สามารถแชร์ไป Facebook Instagram ได้นะครับผมแค่นี้แบบอืมมันมันง่ายอ่ะโอเคเอ่อผมจะพามาดู detail อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนที่น่าสนใจหลังจากเข้ามาที่แอป ShopSpot เนาะแอป ShopSpot เนี่ยก็คือมันจะมีคล้ายๆแบบ following follower เหมือนพวก Twitter Instagram นี่แหละ จะมีใครมาติดตามเราบ้างอ่าเราจะไปติดตามใครบ้าง คือ สมมุติเราเราเราเปิดร้านหรือว่าขายสินค้าเกี่ยวกับ แว่นตาก็ได้อะหรือว่าของแต่งเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็ได้อ่ามันก็จะมีแบบคนมาดูร้านเรา แล้วก็เขาก็จะกด follow เราประมาณนั้นเนาะคราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Market Market นี่จะเป็น ส่วนแสดงของสินค้าที่มีทั้งหมดนะครับ ก็ถ้ามีการอัปเดตอะไรใหม่ ๆ หรือว่า แต่ละคนที่โพสต์สินค้ามานั้นเขาก็จะเรียงนะครับ เป็นลำดับว่าอันนี้เป็นสินค้าล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะ จะโพสต์จากใครก็แล้ว แต่ก็จะเป็นดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไป คือเขาเอาสินค้ามาขาย นะครับ ครับหลังจากที่เราดูตัวสินค้าใหม่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถแบบเซฟตัวสินค้าได้ว่าตัวไหนที่เราชอบเราสามารถเลือกเข้าไปดูตัวสินค้านั้น แล้วก็กดเซฟนะครับ ถ้ากดเซฟหลาย ๆ ตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาดูในแท็บที่มีตรงนี้ครับ จะเป็นโปรไฟล์ของเรา มันจะอยู่ใน save list นะครับ ว่าเอ้ยเราไปดูสินค้าตัวไหนมาบ้าง แล้วสินค้าตัวไหนที่เราชอบเนี่ย เราสามารถที่จะดูในที่เซฟตรงนี้ได้ มันจะเป็นข้อดีในกรณีที่แบบว่า มันมีสินค้าจากหลาย ๆ ร้านมา เรา ไม่รู้ว่ามันมันไปอยู่ที่ร้านไหนอะไรเงี้ยคือ สินค้าที่เราอยากได้มันอาจจะไม่ได้มาจากช็อปเดียวไงเออเราก็แบบกด save เข้ามาอยู่ใน list ของเรา จากนั้นนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเรามีแบบหลาย ๆ แบบที่ที่ชอบใช่ป่ะ เออเราสามารถแบบสร้างเป็นคอลเลกชันได้นะครับ สร้างเป็นคอลเลกชันได้เพื่อที่จะเอา คอลเลกชันตรงเนี้ยอาจจะเก็บไว้ดูเองหรือว่าให้เพื่อนช่วยเลือกก็ได้นะครับ จากตรงนี้นะครับแชร์ก็เลือกไปที่มาที่ Save List ตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่ Share Save List นะครับเขาก็จะมีให้ติ๊กว่าจะเอาตัวไหนบ้างออกมาแชร์โอเค ตรงนี้ผมลองเนาะก็จะเป็นพวกรองเท้ากางเกงอะไรประมาณเนี้ยนาฬิกาโอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเลือกเสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วก็กดที่ preview ตรงเนี้ย อ่ะเขาก็จะตัว ShopSpot ก็จะ generate ตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อืมก็จะเป็นลักษณะประมาณเนี้ยเออก็คือรูปที่เราเลือกเมื่อกี้อ่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นคล้ายๆเป็นรูปภาพเนาะแล้วก็เราสามารถแบบแชร์ไปที่ Facebook Twitter หรือว่า Instagram ได้ หรือ ไลน์ ก็ยังได้นะครับ ผมลองจะแชร์ไปที่ Facebook นะครับ หลังจากที่เราสร้างตัว Preview แล้วนะครับ ก็แชร์ที่ Facebook Timeline แล้วตัวแอปของ ShopSpot เนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ก็คือเราพร้อมโพสต์เลย ก็จะเป็นข้อความเชิงประมาณว่า เออเราได้สร้างคอลเลกชันขึ้นมานะใน ShopSpot อะไรเงี้ย เออก็ สามารถโพสต์แชร์ได้ ก็คือ หลังจากโพสต์แล้วเพื่อนใน Facebook ของเราอะนะครับ เพื่อนใน Facebook ของเราเนี่ยก็จะสามารถดูได้ คือคนคนที่สนใจเขาสามารถเข้าไปไปเลือกดูตาม หรือเราอาจจะถามว่า อาจจะถามเพื่อนสนิทของเรานะว่า เอ้ย เป็นไงบ้างตัวไหน สวยตัวไหนแบบ น่าซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะได้เป็นความเห็นทีนึง เพราะว่าบางคนอาจจะแบบแต่งตัวไม่ค่อยเป็น แต่ว่าจะมีเพื่อนที่แบบแต่งตัวเป็น เขาก็จะช่วยแนะนำว่า เออ แกตัวนี้มันมันมัน match กว่านะ เลือกซื้อนี้ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะสนุกนะ สนุกในการที่แบบช้อปปิ้งนะครับ ก็เป็นอีกอีก เหมือนเป็นอีกอีกโลกหนึ่งนะครับในการช้อปปิ้งคือเราสามารถแบบดูได้จากหลาย ๆ ที่เลือกที่เราชื่นชอบไปนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยในตัว ShopSpot เองเนี่ยถ้ามองที่มุมบนซ้ายเนี่ย มันจะมีพวกข่าวสารต่าง ๆ นะครับ ไว้ให้แล้วก็คล้าย ๆเขาจะจัดเป็นแบบพวกแคมเปญด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้นี่ให้ดู นะครับมาที่ตัว Market นะครับ แล้วก็บนซ้ายนะครับ ก็จะมี recommended ก็คือจะเป็นแบบช่วงเทศกาลแนะนำนะครับ ก็ใกล้ๆวาเลนไทน์ก็เขาก็จะมีแบบ ช็อปหรือว่าสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับพวกวาเลนไทน์อ่ะเออออกมาให้ถ้าเราแบบอยากจะมองหาของขวัญให้กับคู่รักของเราก็สามารถเข้าไปดูได้ หรืออาจจะเป็นแบบการ แต่งตัวแบบวินเทจเออบางคนแบบอยากจะได้สไตล์วินเทจแต่ไม่รู้จะแต่งตัวยังไง เขาก็รวบรวมแบบเป็นคอลเลกชันเอาไว้ให้ เราสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกชมตัวสินค้าต่างๆ ถ้าชื่นชอบก็แบบกด save เอาไว้นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ ถ้าจะซื้อก็ค่อยเข้าไปซื้อก็ได้ เพราะ พอเราเข้าไปดูตัวสินค้าใช่ป่ะ แล้วรายละเอียดตรงนี้เขาก็จะบอกไว้สำหรับคนที่แบบโพสต์ขายนะ เขาจะบอกตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงไซส์เท่าไหร่ เราสามารถติดต่อไปหาผู้ขายได้เลยนะครับ ก็สะดวกทั้งผู้ขายสะดวกทั้งคนซื้อที่แบบค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ ก็จะมี หลากหลาย รูปแบบนะครับ ไว้ให้ดูเป็นเทรนด์ของผู้หญิงผู้ชาย ความสวยความงามต่างๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบสินค้า gadget นะครับ ตัวนี้จะเป็น power bank จาก Shiro นะครับที่เราที่ผมเคยรีวิวเอาไว้ให้ดูละ อ่ะก็จะเป็น ตัวอย่างครับการใช้งาน ShopSpot ในเวอร์ชั่นปัจจุบันล่าสุดนะครับ สะดวกสวยงามน่าใช้นะครับ ลองเอาไปเล่นดูนะสำหรับใครที่แบบ อยากจะลองช็อปหรือว่าลองขายสินค้าผ่านโซเชียลออนไลน์นะครับ ที่นี่ที่เดียวช็อป ช็อปง่ายขายง่าย ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับแอป ShopSpot นะครับ ดาวน์โหลดฟรีได้ที่ App Store นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ